อือฮึอือฮึ
ก็เลยมาอยู่ด้วยกันมีที่นอนของเขาแต่เขาจะอยู่
อื ม
มุมห้องนอน แล้วก็จะมีที่นอนของเขาก็อยู่ของเขาแบบนั้นนะคะ
อือฮึ อ
แต่ตือนเช้าก็ตื่นมาเขาก็ลงมาขับถ่ายตามปกติค่ะ
ม อ๋อค่ะแบบนี้ต้องถามเจ้าของดีกว่าว่าพอน้องหมาไม่นอนกับเราแล้วเรารู้สึกแบบอุ๊ยคิดถึงหรือเปล่าหรือว่าอยากจะให้เขาอยู่ใกล้ๆตลอดรู้สึกดีมากเลย
อ๋อรู้สึกดีมากค่ะ <laughs> รู้สึก
ไม่มีคนกวนแล้วเหรออ่ะเล่นเล่นหน่อยเล่นหน่อย
รู้สึกเป็นสัดส่วนค่ะ รู้สึกว่าไม่ต้องเหนื่อยในการที่จะทำความสะอาดในห้องนอน
<laughs> อือหือ อืม
เพราะว่า เลี้ยงสุนัขเนี่ย ต้องยอมรับว่าบางทีเนี่ย ถ้าไม่รักษาความสะอาดนี่มันจะมีกลิ่นนะคะ
อือหือ
จริงๆจะมีกลิ่น
ใช่ใช่มีกลิ่นมาก
เราไม่อยากให้มีกลิ่นในบ้าน
อือหือ
บางทีแขกมาหรือว่าเพื่อนมาเนี่ยเราก็
อือหือ
ไม่อยากให้เขาตำหนิตรงนี้ บางคนเขาไม่ชอบสุนัขเขาก็จะรู้สึกไม่ดีอะค่ะ
อืม ใช่ เรื่องของขนต่างๆที่มันจะแบบว่าไป
ใช่แล้วผลัดขนก็ลำบากเยอะมากค่ะ
นี่ด้วย อืมต้องให้พี่เบลแนะนำดีกว่าถึงคนที่อยากที่จะเริ่มเลี้ยงสุนัขหรือว่าเลี้ยงแล้วเขาควรไม่ควรยังไงที่จะมีบ้านสุนัขไว้ในบ้านไหมคะ
อ่า ถ้าจริงๆแล้วพี่เปียวอยากแนะนำให้เขาแยกสุนัข
อือหือ
การเลี้ยงดูสุนัขนี่ให้แยกออกจากการ
ค่ะ อือหือ
ประจำชีวิตประจำวันของคน
อือหืออือหือ
เพราะว่าเราต้องเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องไปทำงานข้างนอก
อือหือ
แล้วก็เรายังไงเราก็ต้องทิ้งเขาอยู่บ้านตัวเดียวอยู่แล้ว
อือหืออือหือ
แต่ว่าถ้าเขามีบ้านของเขาเราปลูกปลูกสร้างเนาะนิสัยเขาตั้งแต่เขายังเล็กๆเนี่ย เขาก็จะอยู่กับเราอย่างมีความสุขและเราก็จะมีความสุขโดยที่เราไม่เหนื่อยมาก
อือหือ อือหือ อืม
จริงๆพี่เปียวแนะนำว่าให้เขาเนี่ยมีบ้านเป็นสัดส่วนของเขา
ค่ะ
เวลาเขาถึงหน้าผสมพันธุ์
อือหือ
หรือว่าโทษนะคะอย่างเขาเป็น ตัวเมียเนี่ยเขาก็จะมีประจำเดือนของเขามีฮีทของเขา
ประจำเดือน อือหือค่ะ อ่าฮะ
การดูแลรักษาความสะอาดเนี่ยมันจะดีมากถ้าอยู่ในบ้าน
อืม
บ้านเราเนี่ยทุกอย่างมันก็จะสกปรกอะค่ะมีโอกาสสิ่งของก็มีโอกาสสกปรกมากค่ะ
อืม อือหืออือหือก็ควรจะฝึกให้เขารู้จักเอ่อดูแลตัวเองด้วยคือเข้าใจว่าบางคนเนี่ยรักน้องหมามากจนแบบต้องนอนด้วยกันต้องพาไปไหนด้วยกันแต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันต้องมีสักวันหนึ่งที่เราต้องแบบห่างจากเขาไปก็ต้องมีการฝึกนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญทำให้บ้านน่าอยู่ขึ้นด้วยหรือเปล่าเอ่ยอือหือ
ถูกต้อง ใช่ค่ะแล้วเราต้องเผื่อด้วย
อือหือ
ถ้าเขาติดเรามากแล้วก็อยู่กับเรามากจนเกินไปเนี่ยเราต้องเผื่อว่าเดี๋ยวเกิดวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องไปอยู่อีกที่หรือว่าเขาจำเป็นจะต้องไปอยู่อีกที่เนี่ย
อือหือ อือหือ อือหือ
ตัวเขาเองเขาก็จะไม่รู้สึกเอ่อเขาเรียกอะไรเนาะเหมือนกับขาดความอบอุ่นถูกทิ้งอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม แล้วอย่างนี้นิสัยเขาจะเปลี่ยนไปไหมคะหลังจากที่สมมติว่าถ้าเกิดสุนัขติดเจ้าของมากๆเนี่ยนิสัยจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะขี้อ้อนจะแบบเอาแต่ใจไหมหรือว่าถ้าเกิดเราลองต้องหัดฝึกให้เขาอยู่อย่างนี้บ้างเขาจะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนไปไหมคะ
ไม่อะค่ะมันอยู่ที่ความใกล้ชิดของเรามากกว่า
ด้วยความเป็นจริงแล้ว อืม
จริงๆแล้วจะเลี้ยงนอกบ้านหรือในบ้านเลี้ยงเขาไว้ในกรงหรือว่าในบ้านของสุนัขเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเนี่ยให้ความอบอุ่นกับเขามากแค่ไหน
อือหือ อือหือ อือหืออือหือ
เพราะสุนัขเนี่ย ค่อนข้างจะติดเจ้าของแล้วก็ซื่อสัตย์มาก
อืม
อันนี้รู้กันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย่
อือฮึอือฮึ ใช
มันอยู่ที่เราเลี้ยงเขายังไงมากกว่าไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนของบ้านอันนี้เรื่องจริงค่ะ
อือฮึ อือฮึอือฮึใช่
เนาะมันจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
อ่ะ ต้องถามพี่โอดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วพี่โอเป็นคนคนหนึ่งที่สร้างบ้านน้องหมามาแล้วก็ทำให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะคะ ประทับใจรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้เหมือนกับได้สร้างเอ่อเขาเรียกว่าความสุขให้กับบรรดาเจ้าของน้องหมาที่รักน้องหมาขนาดนี้ให้เขารู้สึกว่ามีความสุขมากยิ่งขึ้นตอนนี้
ก็คือแบบรู้สึกจริงๆรู้สึกดีใจมากค่ะแล้วมันก็แบบมันก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าทำต่อไปคือผ่านมาเจ็ดปีไม่ได้รู้สึกเบื่อค่ะมันมีความสุข
อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึ อือฮึ อือฮึค่ะ
แล้วก็แบบ
อืม
เออได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าดีด้วยอะค่ะแล้ว
อืม
มันก็อยากทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความสุขอะค่ะ
เนาะ ใช่ไหมก็
ใช่ค่ะ
ยังไงใครที่มีสุนัขอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองมีพื้นที่ด้วยคือ ไม่ใช่ว่าบ้านตัวเองไม่มีพื้นที่แต่ว่าอยากจะมีบ้านน้องหมาก็คืออาจจะหาไซส์ที่มันเล็กกว่า หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีพื้นที่จริง
อืม
ๆ นี่เราจะสามารถเลี้ยงดูเขายังไงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นสัดส่วนได้บ้างไหมคะมีคำแนะนำยังไงบ้างเอ่ยตรงนี้
เออ
จริงๆ
พูดถึง
พี่เบลอือหือ
ในลักษณะแบบไหนเป็นบ้านหรือว่าเป็นเป็นเป็นยังไงฮะเป็นคอนโด
อือหือ หรือว่าให้เรารู้จักให้เขาเอ่อขับถ่ายเป็นที่เป็นทางไหมหรือว่าให้เขานอนนอกบ้านก็ได้เลยประมาณนี้
นอนนอกบ้านก็ได้ถ้าสมมุติว่าเราไม่เราไม่เราไม่สามารถที่จะสร้างบ้านได้หรือว่า
อือหือ อือหือ
เอ่ออันนี้มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเนาะแต่ถ้าเนื้อที่เล็ก
ใช่ใช่ใช่ อือหือ
พี่เบลก็ยังแนะนำว่า
อือหือ
สมัยนี้คือเราก็สามารถจะมีกรงให้เขาได้เป็นสัดเป็นส่วนไปอะเนาะ
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
จริงถ้าเกิดสมมติเอ่อบางคนเขาไม่สามารถที่จะมีบ้านได้เนาะอย่างลักษณะแบบเนี้ยค่ะ
อือหือ อืม ใช่แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะก็อยากให้ให้ทุกคนเนี่ยที่มีน้องหมาหรือว่าสัตว์อะไรก็แล้วแต่คือดูแลเขาให้ดีๆก็พอแล้วแล้วก็ที่สำคัญ
ถูกต้องอันนี้ถูกต้องค่ะ
ดูแลเขาให้ดีๆ ดูว่าเขาแบบว่าเป็นโรคไหมแล้วก็ใส่ใจเขานิดนึงไม่ใช่แบบว่าเหอะตอนแรกซื้อมาน่ารักจังเลยแล้วก็ไม่เลี้ยงดูไม่ดูแลเขาเลยอย่างนี้นะคะแต่ว่าเรื่องของบ้านเนี่ยเบลว่ามันเป็นเป็นเรื่องของของความจำเป็นของแต่ละคน
จริง เยอะ ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราฝึกให้เขารู้จักการขับถ่ายที่ถูกต้องหรือว่าการเป็นอยู่ที่มันก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไม่ได้ปล่อยเขาละเลยจนเกินไป
นั่งลงลูกนั่งลง
การที่มีบ้านถามว่าจำเป็นมากไหมมันก็ไม่ถึงกับจำเป็นมากที่สุด
อืม
แต่ว่ามีไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันอ่ะก่อนจากกันไปให้พี่เบลช่วยฝากดีกว่าถึงน้องๆ ที่อาจจะมีสุนัขเลี้ยงไว้ที่บ้าน แต่ว่าอาจจะเพิ่งเริ่มเลี้ยงหรือว่าอาจจะยังไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเลย
อ๋อ
แต่ว่าอยากมีมากๆ เขาต้องคำนึงถึงสิ่งใดก่อนที่เขาจะเลี้ยงสุนัขหรือว่าสัตว์สักหนึ่งตัวคะพี่เบลคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วจะเลี้ยงสุนัขสุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตเนาะพี่เบล่ก็อยากจะแนะนำว่าเราควรจะมีเวลาให้เขา
ใช อือหือ
เอ่อไม่ใช่ว่าเราซื้อสุนัขมาเพราะความที่เราอยากได้แล้วเราก็ปล่อยเขาไว้
ค่ะ อือหือ อือหือ
เพราะว่าสุนัขเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขาต้องการความอบอุ่นจากจากเจ้าของอะนะคะการเลี้ยง่ดูอย่างดี
ใช อือหือ
ต้องดูก่อนว่าตัวเองมีวุฒิภาวะพอความรับผิดชอบพอไหมที่จะเลี้ยงสุนัขตัวหนึ่งค่ะแล้วก็ต้องรักและเอาใจใส่
อือหือ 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 ใช
ดูแลเรื่องสุขภาพความสะอาดหลายอย่างค่ะ
่ อือหือ อือหือ อือหือ
ต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองพร้อมไหมตรงนี้ก่อนจะมีสุนัขหนึ่งตัวนะคะ
ต้องพร้อมจริง ๆนะคะ เพราะว่าเขาก็มีชีวิตเหมือนกับเราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็คืออยากจะให้ได้รับการดูแลเอาใจใส่เหมือนกับเราเหมือนกันเลยใช่ไหมคะอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะให้พี่โอช่วยฝากดีกว่าถึงสินค้า บ้านน้องหมา
ค่ะก็
DogGetHome ของเรา
ใครที่มองหาบ้านให้กับสุนัขหรือว่าที่อยู่อาศัย
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าลืมนึกถึง DogGetHome แล้วกันค่ะ
อือหือสามารถดีไซน์เองได้เลย คือไม่ชอบแบบยังไงก็
ได้ได้
create มาได้เลย
ปรับ
ปรับเปลี่ยนได้อย่างเช่นบ้านหลังนี้นะคะ
ใช่ค่ะปรับเปลี่ยน
สังเกตได้ว่าเป็นบ้านสีขาวๆแล้วก็ด้านล่างจะเป็นสีชมพู
ใช่
บ้านน้องหมาก็สีเดียวกันค่ะคือต้องแบบ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าออกแนวโทนเดียวกันหมดเลยเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้พี่เบลบอกว่ามีวิธีการทำความสะอาดด้วย
ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวพี่เปาให้ดู
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะ ว่าเวลาน้องหมาเนี่ยเขาอยู่ในบ้านเขาจะมีความสุขแค่ไหนเดี๋ยวเราไปให้พี่เบลสาธิตดีกว่านะคะว่าเขาอยู่เป็นยังไงบ้างไปเลยไหมไปเลยนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปเลย <laughs> ไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องราวของรายการเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงในวันนี้นะคะ อย่างบ้านสุนัขนั่นเองค่ะ ต้องบอกนะคะว่าบ้านสุนัขนี้เนี่ยนอกจากจะสร้างความสุขนะคะให้กับเจ้าของแล้ว สุนัขเองเนี่ยนะคะ ก็มีความสุขไปด้วยเช่นกันเลยค่ะ ซึ่งใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้นะคะที่ DogGetHome นั่นเองค่ะรับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เอาล่ะแล้ววันนี้นะคะ เวลาของรายการเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงหมดลงอีกแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ